วิธีเก็บเงินให้ถึงหลักแสนแบบชิวๆสวัสดีครับผมวินหวังนะครับคุณกำลังฟังพอดแคสต์การเงินจานด่วนนะครับเพราะว่าเรื่องเงินไม่จำเป็นต้องยากครับ คลิปนี้ครับผมตั้งใจทำให้กับคนที่อยากจะเริ่มเก็บเงินให้ได้ครับ ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเชื่อไหมครับว่าคนเราเนี่ยครับ เวลามีเงินเดือนเพิ่มขึ้นน่ะบางคนอาจจะคิดว่ายิ่งเงินเดือนเพิ่มขึ้นยิ่งมีเงินเก็บเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าบทวิจัยหลายๆบทวิจัยอ่ะเขาบอกว่ายิ่งมีเงินเดือนเยอะขึ้นมันยิ่งยากมากขึ้นครับที่เราจะเก็บเงินให้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นก็เพราะว่ามนุษย์เรานะครับมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งครับ ยิ่งเรามีรายได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับเราจะยิ่งอัปเกรดรายจ่ายของเราเนี่ยให้มันชนกับรายได้ได้เสมอครับแล้วยุคนี้เนี่ย marketing อะไร ad อะไรการกดสั่งยังไงอ่ะมันค่อนข้างง่ายกว่าเดิมครับทำให้บางครั้งเนี่ยรายจ่ายของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่ารายได้ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นความยากลำบากครับที่เราจะต้านทานกับความโลภต่างๆที่ดูดเงินออกจากกระเป๋าเราครับ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมารวบรวมวิธีครับที่ผมเคยใช้แล้วก็หลายๆคนก็เคยสอนมาและผมก็เอามาลองด้วยกับตัวเองนะครับ และผมเนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยนะครับเพราะก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยผมเป็นนักร้องกลางคืนนะครับจากอาชีพตอนนั้นเนี่ยรายจ่ายมันค่อนข้างเยอะแล้วตัวเงินเดือนที่ได้ต่อเดือนก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าผมใช้สิ่งเหล่านี้แหละในการสร้างฐานต้นทุนของผมเนี่ยเก็บเงินจนเป็นเงินก้อนแล้วก็เอาไปลงทุนเพื่อต่อยอดจนกระทั่งมาถึงวันนี้นั่นเองครับซึ่งทั้ง6ข้อนี้จะเป็นยังไงผมจะมาขอขยายความนะครับผม เอาละ วิธีเก็บเงินให้ถึงหลักแสนแบบชิวๆครับ คลิปนี้ผมจะแบ่งเป็น6ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกคือข้อนี้ครับ อดทนอดกลั้นครับ เอาง่ายๆคือถ้าจะทำให้เก็บเงินได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันต้องเริ่มจากจังหวะแรกก่อนก็คือการซื้อครับ ถ้าเกิดเรา control การซื้อของตัวเองได้เนี่ยเงินก็จะออกจากกระเป๋าเราได้น้อยลงครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ control ได้ง่ายแล้วก็เห็นผลชัดเจนที่สุดแล้วครับ คือถ้าเราทำให้เงินออกจากกระเป๋าเราได้ยากมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีโอกาสสูงขึ้นที่เราจะประสบความสำเร็จในการเก็บเงินได้ครับเทคนิคหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการซื้อ delay ครับซึ่งผมก็ใช้บ่อยนะ โดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยเราซื้อของออนไลน์ใช่ไหมแล้วมันก็มีโปรเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะอยู่ในแอปไหนนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อสิ่งไหนหรือว่าเห็นสิ่งนั้นแล้วเราโดนใจอยากจะได้นะเราเอามันมาวางไว้ในตะกร้าก่อนครับแต่ว่าห้ามกดยืนยันซื้อนะ ให้มันอยู่ในตะกร้าตรงนั้นน่ะสัก1อาทิตย์ก่อนแล้วเราก็ค่อยเปิดมาดูมันใหม่ว่าเราอยากได้มันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงเนี้ย marketing หรือว่า ad หรือว่าอะไรต่างๆนานาน่ะมันมี AI มาช่วยด้วยทำให้มันเนี่ยสามารถเจาะใจเราได้แบบค่อนข้างจะได้ผลมากๆเลยครับ แล้วทำให้เราเนี่ยตกเป็นทาสการตลาดหลายครั้งโดยที่ไม่รู้ตัวครับ การเอาของเนี่ยมาวางไว้ในตะกร้า หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ซื้อผ่านแอป ซื้อผ่านออฟไลน์ทั่วไปแบบเนี้ย แล้วก็เล็งของนั้นไว้ก่อนก็ได้ แต่ว่าก็จดเอาไว้ แล้วก็รอดูว่าพอผ่านไปสักอาทิตย์นึงอ่ะเรายังอยากได้มันจริงๆหรือเปล่า ซึ่งพอมันผ่านช่วงนั้นไปแล้วเนี่ย ความโลภ ความ marketing ความการตลาด ความฮารูฮาลา ความตื่นตาตื่นใจอ่ะ มันก็จะลดลงไปครับ แล้วมันก็จะเป็นการถามกับตัวเองจริงๆว่าชีวิตฉันเนี่ย ต้องการสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า ต้องการใช้ของสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดคำตอบมันอ่ะยังคงต้องการอยู่ เอามาแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์ เสียตังค์ซื้อมันมาแล้วเนี่ยมันมาเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงๆ ถึงตอนนั้นน่ะก็ค่อยตัดสินใจซื้อครับ แต่ผมเชื่อว่าเพียงแค่คุณเอามากองเอาไว้อะสักอาทิตย์หนึ่งอะผมว่าคุณน่าจะตัดช้อยได้ค่อนข้างเยอะแล้วครับ เพราะว่าผมอะใช้วิธีนี้กับการช็อปออนไลน์ครับ แล้วมันก็ค่อนข้างตัดออกไปได้เยอะจริงๆ คือผมรู้เลยว่ามันมีหลายๆอย่างที่ผมไม่จำเป็นต้องซื้อครับ แล้วพอมันผ่านมาอาทิตย์หนึ่งอะปรากฏว่าผมก็ไม่ได้อยากได้มาแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีแรกที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆและกันนะครับผม ข้อ2คือนี้ครับ VAT มันแปลว่าภาษีครับ ปกติเนี่ยเราซื้ออะไรเราก็จะต้องจ่าย VAT ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยผมอยากจะแนะนำว่าอยากให้เราจ่าย VAT ให้กับตัวเองครับ สิ่งนี้มันมีชื่อเรียกว่าภาษีฟุ่มเฟือยครับ คือเวลาเราซื้อของอะไรที่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตนะครับ คืออันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ห้ามนะ คุณจะซื้ออะไร คุณจะกินอะไรหรูๆเนี่ย แล้วแต่เลยครับ แต่ว่าเวลาคุณไปกินอะไรหรูๆเนี่ย คุณก็หักภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ ทั่วไปก็ 7% แต่ว่าเอาเลขง่ายๆก็อาจจะ 10% ก็ได้ สมมุติวันนี้คุณไปกินร้านหรูๆเลยอะแบบแพงๆเลยนะ คุณน่ะหักเงินเพิ่ม 10% ของราคาที่คุณจ่ายในมื้อนั้นเนี่ย เอามาเก็บไว้ในแบงก์ เอามาเก็บออม หรือว่าคุณซื้อกระเป๋า คุณซื้อเกม คุณเติมเกมอะไรประมาณเนี้ย ก็หัก 10% จากเงินก้อนนั้นเนี่ย เอามาใส่ในธนาคาร อย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าคุณน่ะจ่าย VAT ให้กับตัวคุณเอง คุณไม่ต้องไปจ่าย VAT ให้กับใคร แล้วพอมันเป็นวิธีแบบเนี้ย คุณจะเริ่มคิดมากขึ้นครับว่า เอ๊ะ สมมติอยากจะซื้อกระเป๋าสัก 10,000 เนี่ย คุณก็จะคำนวณในหัวเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องเสียตังค์ 11,000 นะ เพราะว่า 1,000 อ่ะมันเป็นภาษีฟุ่มเฟือยของตัวเอง พอมาเป็นวิธีแบบนี้เนี่ย ข้อแรกเลยคือคุณจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นแน่นอน จากแวตที่คุณเสียให้กับตัวเอง แต่ว่าพอต่อไปในระยะยาวเนี่ย เวลาคุณอยากจะซื้ออะไรเนี่ย คุณจะเริ่มคิดมากขึ้นครับ และมันก็จะสอดคล้องกับข้อ1ด้วย ยิ่งคุณซื้อดีเลย์แล้วก็มีการหักภาษีฟุ่มเฟือยเนี่ย มันเหมือนเป็นกำแพงกั้นไม่ให้เงินเนี่ยไหลออกจากกระเป๋าคุณเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายเกินไปครับ 2วิธีนี้ผมว่าแค่เอาไปใช้เนี่ยก็น่าจะเห็นผลทางการเงินเนี่ยดีขึ้นมากขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือฝั่งซื้อครับ ในส่วนต่อไป ผมจะอยากเพิ่มเติมฝั่งการออมบ้างครับ ข้อ3คือข้อนี้ครับ ออมเงินให้สนุกครับ วิธีการออมเนี่ยเรามักจะโดนปลูกฝังว่าต้องอดออมนะมันคือความอดทนมันคือความขันติมันคือความทรมานที่เราต้องอดออมใช่ไหมครับแต่วิธีนี้ผมอยากจะมานำเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราปรับวิธีการออมให้มันเหมาะสมกับชีวิตเราเนี่ยมันก็ทำให้การออมเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเกินไปนะอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยคือออมเงินตามวันหวยออกครับ หวยมันจะออกทุกวันที่1กับวันที่16ใช่ไหมคือผมไม่ได้ว่าคุณว่าจะซื้อหวยอะไรก็แล้วแต่เลยตามความสุขนะครับแต่ว่า อาจจะออมตามเลขท้ายก็ได้นะตามเลขท้ายที่ออกงวดนั้นอ่ะ3ตัวท้าย2ตัวท้ายก็ได้สมมติเลขท้ายมันออก365คุณก็ออมไปเลยเดือนนั้น365ตามงวดครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณก็จะออมเงินได้หลักร้อยถึงหลักพันเลยนะถ้าเกิดมันเป็น900ใช่ไหมถ้าเกิดหวยมันออก999เนี่ยเดือนนั้นคุณก็ออมได้999บาทนะครับและคุณก็จะออมได้2อาทิตย์ครั้งเดือนละ2ครั้งประมาณนี้ก็จะเป็นเงินก้อนเข้าไปในบัญชีคุณนะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือออมตามผลบอลครับถ้าเกิดคุณเชียร์คุณที่คุณชื่นชอบอะถ้าเกิดมันยิงประตูได้เนี่ยคุณก็ออมตามนั้นเลยสมมติคุณเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วมันยิง 2-1 อ่ะคุณก็ออมไปเลย20บาทหรือว่าถ้าเป็นแมตช์ชิงแชมป์เนี่ยคุณก็ออมไปเลย200บาทอะไรประมาณเนี้ยอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันถ้าเกิดคุณเลี้ยงสัตว์เนี่ยคุณก็ให้น้องแมวที่บ้านคุณอ่ะทาสเจ้านายคุณอ่ะลองเลือกก็ได้ครับคุณจะอาจเอากระดาษเนี่ยเอามาเขียนก็ได้100 500 1,000แล้วก็ให้แมวดูว่าแมวเนี่ยจะตะปบอันไหนถ้าเกิดตะปบ 1,000 คุณก็ออมเดือนนั้น 1,000 คือมันมีหลายวิธีมากครับที่ทำให้เรื่องการออมเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็ไม่ซีเรียสเกินไปตรงเนี้ยผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าลองปรับวิธีออมให้มันสนุกขึ้นให้มันแบบรู้สึกเหมือนการเป็นเล่นเกมการ challenge อะไรมากขึ้นให้มันสอดคล้องกับชีวิตประจำวันเรามากขึ้น จะทำให้เงินเก็บเราเนี่ยมากขึ้นตามลำดับนั่นเองครับ ข้อ4ครับคือ อันเนี้ยส่งผลกับชีวิตประจำวันด้วยครับ ผมเรียกมันว่าค่าปรับนิสัยเสียครับ ตัวเราเองน่ะชีวิตของคนแต่ละคนน่ะจะมีนิสัยที่ไม่ดีเป็นของตัวเองซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันครับ วิธีนี้มันจะคล้ายๆกับภาษีฟุ่มเฟือยครับแต่ว่ามันเอามาปรับไปใช้ในการนิสัยของตัวเองสมมุติคุณก็ตั้งเลยว่านิสัยอันไหนอ่ะที่คุณอยากจะปรับให้มันดีขึ้น คุณก็ตั้งเลยว่าถ้าเกิดคุณเผลอทำนิสัยนั้นน่ะเผลอไปกับอารมณ์เผลอไปกับความพลาดพลั้งแบบเนี้ยคุณก็ ปรับเป็นค่าปรับให้กับตัวเองครับแล้วก็เอาไปลงธนาคารเหมือนกันสมมติคุณอยากจะตื่นเช้ามากขึ้นแต่ถ้าวันไหนคุณตื่นสายเนี่ยคุณก็ปรับตัวเอง50บาทลงไปในธนาคารตัวเองแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการติดเกมอันเนี้ยผมว่าน่าจะชาวช่องผม น่าจะโดนข้อนี้ค่อนข้างเยอะ ติดเกมติดซีรีส์จนนอนดึกแบบเนี้ยสมมติคุณตั้งเวลานอนว่าจะไม่เกินเที่ยงคืนอ่ะแล้วปรากฏว่าเอ้ยมันติดซีรีส์มันติดเกมว่ะนอนตีหนึ่งตีสองอ่ะคุณก็ปรับตัวเองไปชั่วโมงละ50บาทอะไรประมาณเนี้ยคุณก็จะทำให้เงินในบัญชีเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยที่อัตโนมัติที่มันไม่ยากเกินไปแล้วพอในระยะยาวเนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากจะเสียตังค์อย่างนี้ว่ารู้สึกเหมือนโดนลงโทษแบบเนี้ยแล้วนิสัยที่คุณอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นอ่ะมันก็จะปรับตามนั่นเองนะครับแล้วอีกอันนึงคือนิสัยเนี้ยมันค่อนข้างจะได้ผลมากๆกับสิ่งนี้ครับก็คือการเลิกบุหรี่ครับ สมมติคุณเผลอสูบบุหรี่ มากเกินโควต้าใน1วันแบบเนี้ยสำหรับคนที่สูบบุหรี่นะครับคุณก็ปรับตัวเองไปเลยว่ามวนละ50บาทประมาณเนี้ยซึ่งจริงๆอ่ะ50บาทผมว่ามันน้อยไป <laughs> ถ้าเกิดคุณไม่ได้ตั้งใจจะเลิกบุหรี่เนี่ยคุณก็ปรับ50บาทแต่ถ้าเกิดคุณตั้งใจจะเลิกบุหรี่อ่ะคุณลองปรับมวนละ100ครับเห็นผลเลยครับคืออันเนี้ย ผมใช้กับเพื่อนผมที่เป็นนักดนตรีเลยครับคือมันอยากจะเลิกบุหรี่เว้ยแล้วผมก็แบบถ้างั้นมึงลองใช้วิธีนี้ดิลองปรับมวนละ100นะถ้าเกิดมึงสูบเกินอย่างเงี้ยทุกวันนี้มันไม่สูบเลยนะครับทุกวันนี้แบบมันเลิกไปแล้วแล้วนิสัยการออมอ่ะมันก็ติดตัวของมันไปด้วยเพราะว่ามันก็ออมตามผลบอลด้วยผมก็แนะนำมัน2อย่างอ่ะว่าถ้าเกิดสูบบุหรี่ก็ปรับตัวเองแล้วถ้าเกิดทีมที่มึงชอบเนี่ยยิงได้มึงก็เก็บตังเข้าไปในแบงก์อะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้นิสัยการเงินมันก็ทำให้สภาพการเงินมันดีขึ้นครับทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านการเงินและมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างภูมิใจครับก็เลยอยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆนะครับกับวิธีที่4นะครับ วิธีที่5ครับคือนี้ฮะ ห่างไกลเหลือเกินครับ <laughs> ผมขอยืมพี่ป๊อนหน่อย วิธีนี้ก็คือมันจะเหมือนตอนเราเด็กๆครับ พ่อแม่เราก็จะเก็บยาหรือว่าของมีคมเอาไว้แบบที่เราเอื้อมไม่ถึงครับ เงินก็เช่นกันครับคุณเก็บเงินเอาไว้ไกลมือตัวเองอ่ะมันจะทำให้คุณจ่ายเงินได้ค่อนข้างยากขึ้นครับ วิธีหนึ่งที่เหมาะกับยุคสมัยก็คือคุณเก็บเงินได้ก้อนนึงอ่ะคุณก็เอาเงินก้อนนั้นไปฝากธนาคารแบบที่มันต้องมีระยะเวลา แล้วมันจะได้ดอกเบี้ยมากกว่าฝากปกติครับสมมติดอกปกติคุณได้ 0.5 น่ะถ้าเกิดคุณฝาก7เดือนกับแบงค์เนี่ยคุณจะได้ดอกประมาณ 1.5% ประมาณเนี่ยคือดอกมันก็เพิ่มขึ้นพอสมควรครับแต่ว่าข้อดีที่มันได้ผลก็คือเงินมันจะต้องอยู่ในนั้นน่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณถอนไอ้บัญชีนี้ออกมาก่อนน่ะคุณจะไม่ได้ดอกตามที่ตกลงกันไว้แล้วเผลอๆบางทีคุณอาจจะต้องเสียค่าถอนเพิ่มเติมออกมาด้วยเพราะไปวิธีนี้ไอ้เงินก้อนนั้นน่ะมันก็จะปลอดภัยจากความโลภของเราครับ ดังนั้นเนี่ย วิธีแบบเนี้ย ทำให้เงินเนี่ยอยู่ไกลมือเรามากขึ้นน่ะมันทำให้เราเซฟตัวเองมากขึ้นครับจากความโลภของตัวเองนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจครับนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำและนอกจากคุณจะได้ผลตอบแทนดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยคุณก็จะป้องกันความโลภของตัวเองที่ทำให้การเงินของคุณเนี่ยจนลงก็ได้นั่นเองนะครับแล้วเผลอๆเนี่ยสิ่งนี้มันอาจจะต่อยอดไปกับการลงทุนของคุณที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นคุณอาจจะเริ่มสนใจอาจจะเริ่มหา asset ที่มันได้ดอกมากขึ้นที่มันได้ performance ที่ดีมากขึ้นในอนาคตแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับและเผลอๆเนี่ยคุณจะอาจจะติดตามรายการพอดแคสต์มีเป็นล้าน <laughs> ต่อไปในอนาคตก็ได้นะถ้าเกิดคุณสนใจทางด้านลงทุนมากขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อ6ครับ อันนี้มันรวบรวมหลายๆข้อไว้ในข้อเดียวกันครับแต่ว่าผมจะใช้คำสั้นๆก็คือการออมก่อนใช้ครับออมก่อนใช้มันเป็นไปได้หลายอย่างนะผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าคนเราเนี่ย เพิ่มรายจ่ายให้เท่ากับรายได้ได้เสมอตามธรรมชาตินะครับ วิธีหนึ่งที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะคือคุณได้รายได้มา คุณหักไปออมก่อนเลยเท่าไหร่ก็ได้ เดือนละ200ก็ได้ 10% 15% ก็ได้ แล้วค่อยเอาเงินตรงนั้นนะไปใช้ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เรียกว่าออมก่อนใช้ คือจ่ายให้กับตัวเองก่อน แล้วค่อยเอาเงินตรงนั้นนะเอาไปบริโภคนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่เห็นในรูปครับ ก็คือแบ่งเป็นสัดส่วนแบบเป๊ะๆเลยว่า คุณได้เงินเดือนมา 100% เนี่ย คุณก็จะเก็บ 25% เนี่ยต้องเป็นเงินออม แล้วก็เอา 75% เนี่ยมาใช้จ่าย แล้วก็แบ่งส่วนเลยว่าค่านู้นค่านี้จะจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงเนี้ยสรุปรวมๆก็คือเป็นการออมก่อนใช้นะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ที่ปรึกษาทางการเงิน หรือว่าหนังสือทางการเงินหลายๆเล่ม ผมว่าทุกเล่มแหละ ก็แนะนำเป็นวิธีนะครับ เพราะว่ามันเห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจนครับ ซึ่งถ้าถามว่าวิธีไหนได้ผลที่สุดอะคือวิธีนี้ครับ แต่ว่าวิธีนี้มันต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แล้วมันก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะ ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำวิธีนี้ได้นะทำเลยครับ ได้ผลที่สุด แต่ถ้าเกิดคุณยังทำวิธีนี้ไม่ได้ คุณรู้สึกว่ามันเครียดเกินไปเนี่ย ก็ทำ5วิธีก่อนหน้าที่ผมแนะนำนะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตรีแคปทั้ง6ข้ออีกทีนะครับ ข้อแรกนะครับ ก็คือการซื้อดีเลย์ครับ การถามตัวเอง1อาทิตย์ก่อนว่าอยากได้มันจริงๆหรือเปล่า เพื่อลดรายจ่ายนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือเก็บภาษีฟุ่มเฟือยให้กับตัวเองครับ เวลาซื้อของฟุ่มเฟือย ซื้อของที่อาจจะไม่จำเป็นในชีวิตเนี่ย ก็หักภาษีจ่ายให้กับตัวเองในแบงก์ เป็นการเพิ่มเงินออมโดยอัตโนมัตินะครับ ข้อ3ก็คือทำการออมเนี่ยให้สนุกมากขึ้นให้มันเข้ากับบริบทของเรา ออมตามหวยออก ออมตามสัตว์เลี้ยง หรือว่าออมตามผลบอลก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อที่4ก็คือเป็นค่าปรับนิสัยเสียครับทำให้นิสัยเราเนี่ยพัฒนาเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเราเผลอมาทำมันดีก็ลงโทษให้กับตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้ถือว่าลงโทษซะทีเดียวแต่ว่าเป็นการเพิ่มเงินออมของเราอีกวิธีหนึ่งนั่นเองครับข้อ5ก็คือเอาเงินเนี่ยวางไว้ในจุดที่มันไกลตัวทำให้เราหยิบมาจ่ายได้ค่อนข้างลำบากครับวิธีนี้ก็ทำให้เราเนี่ยควบคุมรายจ่ายของตัวเองได้อีกวิธีหนึ่งครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือการออมก่อนใช้ออมในสัดส่วนที่เรากำหนดไว้ล่วงหน้านะครับจะได้ไม่เผลอกิเลสแล้วก็ทำให้เงินออมของเราเนี่ยลดลงนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือภาพทั้งหมดนะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับผมขอฝาก2เรื่องครับอย่างแรกก็คือ Investing Pro ครับเป็น partner กับผมครับถ้าเกิดคุณอยากจะวิเคราะห์หุ้นเชิงลึกประมาณนี้คุณอาจจะลงทุนหุ้นอยู่หรือว่าไม่ลงทุนหรือว่าอยากจะเริ่มศึกษาเนี่ยก็แนะนำแอปตัวนี้ครับแล้วก็จะได้ส่วนลดสูงสุดนะถ้าเกิดใช้โค้ดคูปองจากช่องผมนะครับสูงสุดที่ creator คนนึงจะให้ได้แล้วนะครับส่วนเรื่องที่2ก็คือคอร์สหุ้นที่ผมทำกับ Skill Lane นะครับก็เป็น10บทเรียนปิดประตูเจ๊งหุ้นเหมาะทั้งมือใหม่มือเก่านะครับก็ถ้าสนใจก็ดูรายละเอียดได้ตามลิงก์ข้างล่างนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะอาจจะมีวิธีที่นอกเหนือจากที่ผมพูดก็ลองมาแชร์กันนะครับร่วมกันพัฒนาสังคมคนไทยให้มีเงินเก็บมากขึ้นด้วยกันและกันนะครับผมชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์การเงินจานด่วนได้ใหม่นะครับ วันนี้ผม